16-18 สิงหาคม 68 ทริปโคราชเขาใหญ่ค่ะ วันนี้เพื่อนๆก็อยากจะไปเยี่ยมคุณแม่ของน้องที่โคราชนะคะ น้องก็เลยจัดทริปให้ เราแวะไปที่คาเฟ่แถวมวกเหล็กนะคะ ชื่อไร่สินทวี มาสักการะศาลเจ้าตากสินโคราชกันค่ะ ส่วนป๊อกก็มาอีกคันหนึ่งมากับน้องออฟนะคะ ก็มาเจอกันที่ร้านขนมจีนครูยอด
Lonely night, I love you, baby. Trust in me when I say.
เสร็จแล้วเราก็ไปเยี่ยมคุณแม่ของน้องกันนะคะ วันนี้คุณแม่เห็นน้องและเพื่อนๆมา คุณแม่มีความสุขมาก คุยเก่งมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็มีของมาฝากคุณแม่ค่ะ
วันแม่มาไม่ตรงแต่ว่าใจมาอยู่แล้วนะ แล้วคราวนี้มาเยี่ยมคุณแม่แล้วก็มีเพื่อนอยากจะเยี่ยมคุณแม่ด้วย บอกมาตั้งนานแล้วก็โอกาสได้โอกาสอันดี
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนอยากให้คุณแม่มีความสุขอยากให้คุณพระคุ้มครองคุณแม่ ให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขอายุยืน เป็นขวัญใจของลูกหลานนานๆ
ลูกๆมาก็มีความสุข
ดูสิคะ เราร้องเพลงให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็ร้องร่วมกับเรา แล้วก็ยังบางเพลงก็ยังร้องนำด้วย อีกหลายๆเพลงเลยค่ะ คุณแม่มีความสุขมาก พวกเราก็มีความสุขเช่นกัน
รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมีคิดทำลายใครนะ ใครหนอเห็นเราเศร้าสวงในเศร้าสวงใน ใครหนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา เราเรื่อยมา ใครหนอ รักเขาเรื่องดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธานภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนมาดา เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกว่า ราคาพระคุณไม่พอ ใครหนอ อ้าวทำไมหยุด เช่าชีวันเช่าชีวันใครหนอ ใครกันก็เราอยู่คอคุณพ่อคุณแม่ใครหนอ ชักชวนดูหนังสี่จ ดูแล้วล่ะก็ อย่ามัวรั้งรอ ขอแทนบุญคุ
ดูสิคะคุณแม่อายุ
ณ
96 ยังสดชื่นมากเลย ตอนเย็นไปทานที่ร้านสวนผักเป็นของเพื่อนTUของน้องแล้วเราก็กลับ โรงแรมเซนทาราโคราช
ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่บน
เช้าวันที่ 17 สิงหา
ชั้น 20 ของ
20ของเซนทาร่า
เซนทารา
ค่ะ
ที่เซนทารานะคะ
ค่ะ
ก็มาดูสระว่ายน้ำกัน ก็อากาศตอนเช้ามันยังไงอะตุ๊ก
มัวมัวใช่
มันเหมื อน มีหมอกนิดๆเดี๋ยวลองดูนะคะ
บน ท้องฟ้า
ดูสิคะ
ใช่บนท้องฟ้าจะมี
บรรยากาศ ใช่
อดเลยเสียดาย
เราไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
ใช่ เลยอดเลย <laughs> อดเล่นเลย
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะแล้วก็เราไปไหว้
ไปเที่ยวต่อ วายาโม
ย่าโมก่อน
ยาโมที่โคราช
ใช่ แล้วเราไปไหนต่อ
เราก็จะไปปราสาทพนมวัน
เราไปปราสาทพนมวัน
ใช่
เราก็จะใช้เวลา
ใช้เวลาที่โคราช
ใช่ใช่
ประมาณ ครึ่งวัน
ใช่
จากนั้นก็จะไปเขาใหญ่กัน
ใช่ค่ะไปเขาใหญ่เราจะไปพักที่ทอสคาน่านะคะ
นะ ไปเขาใหญ่ พักที่ ใช่ ดีไหมคะบรรยากาศ
สวยค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ
โอเคค่ะ
ตุ๊ก
มาทานอาหารเช้าที่โรงแรมเซนทารา
ด่วนสวัสดี
มาถึงย่าโมแล้วนะคะ มาไหว้ย่าโมกันค่ะ
วันนี้เรามากราบ <coughs> ย่าโมนะคะท้าวสุรนารีที่โคราชกันค่ะ ขอให้ บ้านเมืองเราสงบร่มเย็น แล้วก็พวกเราก็มีความสุขมากๆนะคะหมู
เคาะประตูสามครั้งชัยยะชัยโยนะโมพุทธายะนะคะ ประตูนั่นค่ะเคาะสามครั้ง
รอบประตูสามครั้ง
เดินไปอีกแล้วก็เคาะประตูสามครั้งแล้วเดินออก
เคาะประตู
ประตูตรงข้างสองข้างน่ะ ประตูป้ายดำๆอะค่ะ จ้า เดินกลับมาค่ะคราวนี้ เดินกลับมาแล้วหยุดนิ่งๆอธิษฐานจิตเคาะประตูสามครั้ง จ้าสามครั้งอาชยะชัยโยเด้อยาโมลูกหลานมีชัยลูกหลานสำเร็จจ้ะ
ครบยังคะ
อีกครั้งหนึ่ง
ครบแล้ว
ไปเดินเวียนออกไปนู่นเลยนะคะ
ไปเลย
ถ้าเดินเข้านี่โคราช
เดินไปเลย
จากย่าโมแล้วเราก็มาที่ปราสาทพนมวันติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะ